สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับใน อิซีมัน เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มลัคกี้รอยัลนะครับ ที่เคยบอกกันไว้นะ ดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ครับเราจะมาสุ่มด้วยเงินหกหมื่นครับ
Okay.
แต่วันนี้นะครับเขาลดพิเศษครับเหลือ สองพัน บาทนะครับ เราจะสุ่มได้หรือไม่นะนี่ไม่โอกาสได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวลองไปคิดก่อนเลยนะครับได้กี่ครั้งครับ
ใช่กดไลค์ ชอบกดแชร์ ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
โอเคนะครับเราสุ่มได้สามสิบเอ็ดครั้งใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรานะครับ จะคูณด้วยสิบเอ็ดนะครับเพราะครั้งละเราจะได้สิบเอ็ดครั้งครับ เราสุ่มไปทั้งหมดนะครับสามร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับ แน่นอนชนนะหรือยังไงเราก็ได้โอเคครับเมื่อกี้เกิดผิดพลาดนะครับ ในคลิปน่าจะผิดพลาดไปแล้วนะครับขออภัยด้วยครับตอนนี้นะครับเรามาแก้นะ จริงๆเรามีแค่ หกพันสองร้อย บาทนะครับไม่ใช่ หกหมื่นสองพัน นะครับ หกพัน นี่แหละครับ หกพัน หาร สองพัน ครับ เท่ากับสามครั้งครับเราสุ่มได้ เพราะคูณด้วย ด้วยสิบเอ็ดนะครับ อ่าเลขนำโชคเราจะขึ้นในที่สามสามนะครับ เนื่องจากตอนนี้เรามีสี่สิบเก้านะครับ บวกยี่สิบเก้านะฮะ เลขนำโชคเราจะอยู่ที่แปดสิบสองนะครับ ว่าเราจะได้หรือไม่ ไปดูกันเลยนะครับน้องๆ เรารู้นะครับ ได้อยู่แล้วครับ เพราะตอนนี้นะครับเรามี เลขนำโชคอยู่ที่ สี่สิบเก้าครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมครับบวกอีก สามร้อยหกสิบครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับไปครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปครับ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วจะได้หรือไม่ โอ้
Don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah,
ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้การเสียเวลาโอ้
I just wanna be the best at what I know.
โคตร โคตร โคตรไปเลยฮะ
They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me obsessive. So I ain't gonna lie, try to get by, try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up.
โอ้เราได้แล้วนะเราได้นะ
Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.
เราได้ไปแล้วฮะ โอ้โห เงินเราก็หมดไปแล้ว เหลือสิบแล้วอันนี้เราโยของเรา เดี๋ยวเราสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นท่านผู้ชมนะครับ เราได้แล้วครับตอนนี้ เราได้ไปแล้วนะครับ เราได้เลย โอเคครับ ผมก็ จะไปเปิดชุดก่อนนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ เปิดชุดกันนะครับ เนี่ย เปิดเลยนะครับ เปิดเลย ใส่ทันทีเลยครับ เป็นไงบ้างครับ เอาละครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ
That we're meant to be. We are, we are.